ตามภาษาของกบฉากแรก action
คนเยอะไหม
อีแกเล่นสกปรกเนาะ
หน่อยก็ปีกายบ่
เป็นฝนก็ต้องเป็นมันคือมันนี่แม่แก
คือหน่อยวะ
ไอ้มันป่วยไปอีสกปรก
ทั้งเข้ามาดู
ก็เตือน
มาบ่อยมากซีสะเกต
ถ้าเมียเขาโดนเอา
ไอ้ผู้ลองเพลงละครแจ็คกี้หอดข้ามมาฝนฝนจะตกหอดข้ามมาลมลงมาหอดข้ามมาฟ้า
เอาเก้าอี้มานั่งได้ไหม
ขั้นบ่ลองเพลงหามตก
เข้าใจว่า คือจะหัวหลานลูกผู้ อีสกปรก โอ้ยโอ้ย คุณมันเกิดมาทางนี้คุณ เออ
พี่น้องครับละครเรื่องเจ้าหญิงกบฉากแรก action
วันนี้พ่อลงมาเร็วมากเลยครับ
อย่างเขาเดือนหกฝนก็ตกพำพำเขียดมันก็ร้อง
เต้า เมื่อไหร่กูบอกใส่สมองมึงว่า กูบอกวางไหน มันโปรยมาวะนี่ มันโปรยไปใส่แกใช่หนามึง ก็มีคนมีคนมาอย่างเลยสกปรกยีสกปรก
ละครเรื่องเจ้าหญิงกบฉากแรก action
เต้า
มันถึงแล้วถึงแล้ว
มันว่าเธอ
ถึงที่สุดแล้วนี่ล่ะ
มันว่าเธอ
ไม่หยังอีก
เปลี่ยนโต
ไปไผเด่น
มึงมาเป็นตัวแทนกู มาเป็นตัวแทนกู มาเป็น มึงนี่เป็นคือกู มานัง
เสียง
มึงนี่เป็นมึงจะตาย
มันนี่บ่ได้นอนเลยพากันได้นอนบ่เบิด
นอนหลับยากครับมันร้อน
กูนี่ดิ
พากันไปนอนอยู่ไส
นอนอยู่ศาลานี่ข้างๆเมรุนี่ครับ
โอ้
ทั้งรถบัสก็เอาครับ
บางทีปวดมันมายักเก็บเสียงเอานอนอยู่
หลับยากแท้ยามหน้าร้อน
หรือหานอนก่อน เอาหมอนมาเยีย
พ่อก็บ่ได้นอนคือกันมาหลับตอนกลางคืนบัดนี้
เฮ้ยรถไฟสมัครเกิดมาหนีเนาะ
มาหลับตอน
ทำไมมัน
ช่วงสิแต่งหน้านี่ช่วงทุ่มหนึ่งสองสองทุ่มนี่เป็นช่วงเวลาที่แบบ
โอ้จากนี้ต้องหนีแล้วนี่แอนเซยแบบนี้ เว้ย
ทรมานที่สุดเลย
พ่อคือบ่ได้นอนครับ
ฮะ
เห็นว่ามูกูบอกว่าเห็นอย่างมันเป็นกบแทนกู
ทำไมไม่ได้นอนครับ
มันบ่หลับนี่แหล้ว
มันร้อนบ่ครับ
เออ อ่ามานำรถเนาะญาติมันก็มาเรื่อยๆจอดปั๊มละชั่วโมงสองชั่วโมง
อ๋อ <laughs> อากาศเย็นแม่นนมอ้าย
นอนในรถมันบ่แซ่บคือนอนเดินดอก
นั่งลง นั่งลงเป็นนั่งลง
เล่นเรื่องไม่ซะ
เล่นเลี้ยงนี่ นั่งลง โอ้ยนั่งลง
หนูตายแล้ว
นั่งลง
ก็ดีเลยปลุกตอนตลกกัน
น้อยแม่งอยู่วงหนึ่งก็อยู่นี่
เข้าสวยอายุจักปีเราลูก อายุจักปีหนึ่งปี
ยี่สิบสามเดือนนี้ครบยี่สิบ
ยี่สิบสามแล้วเหรอ
วันที่ยี่สิบสามเดือนนี้ครบยี่สิบ
ไอ้เบิร์ดจักปีเราเบิร์ด
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับธันวา
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
ครับ
แสดงว่าเบิร์ดเป็นน้อง เบิร์ด
เป็นพี่ครับเป็นพี่
เออ
วันที่ยี่สิบสามเดือนนี้หนูครบยี่สิบพ่อไม่ใช่หนูอายุยี่สิบสาม
อ๋อ ยี่สิบสามเดือนนี้ครบยี่สิบอันนี้ยี่สิบเอ็ด
ครับ
พ่อชื่อว่าหนูอายุยี่สิบสาม
ไปแล้วครับ
ไม่ได้คลิปพ่อ
อืม